พี่มีเมียหรือเปล่าคะ๋อเมีย่ตายเลยวันนี้ก็ครบร้อยวันแล้วทำบุญร้อยวันแล้วก็แล้วไปเนาะใช่ใช่พูดพูดแล้วมันเศร้าเอ่ยไม่ต้องลองนะคะตัวหนูจะไม่สวยไม่คมแต่ว่าหนูอมไม่หายนะคะ Amazing ไม่เคยเจอแบบนี้ต้องลองตลอด ผมไม่ขายนะชอบขายไม่หล่ะนะพ่อจะตีเราต้องเอาไปลงแบกนิ้ทางเลยจะมีผัวแล้วโว้ยพี่ต้องถ่ายรูปให้หนูดูเช็คของก่อนนะคะอ๋อของแท้แน่นอนครับรับประกันจากต้นตัวถ้าแบบถ้าเผืเ่อพี่เล็กแล้วท่านหนูไอแล้วมันหลุดหนูขำตายเลยนะคะพี่ ล่าตุดลิ้นไก่พัง่มันแทงเข้าไปลึกขนาดนั้นเลยเหรอคะไม่นะเขาบอกแค่ขึ้นจองมึงบอกกูสี่แปดไม่ใช่เหรอไม่เน้นเก็บเน้นจักรจี้สี่แปดตอนอดตอนเระบกสองบอกไว้ก่อนถ้าประกอบต้องมาแล้วค่ะ๋ยวไปแอดไลน์ก่อนดีกว่าพี่พูดเสียงเบาจังกลัวเมียได้ยินหรือเปล่าคะ แม่เก็บเสียงไว้ค้าง